จริงๆจริงๆเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเหลือแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าพันเง่าเลยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่ได้
ตายไปสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตายไปสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างที่ที่พูดได้ว่ากังวลคือแม่มันจะรอดหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ แม่ในแปลง
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมมาเยี่ยม สวนของโด่งที่วังท่าช้างอันนี้คนนี้คุณโด่งคร
สวัสดีครับ
ับ คุณโด่งทีนี้วันนี้มาเจอนี่ ช่วงนี้วัน ต้นต้นมีนาต้นเดือนมีนาเนาะต้นเดือนมีนาสภาพการที่ทำตอนนี้ของคุณโด่งนี่มีอะไรบ้างที่เป็นผลผลิตทำเกษตรมียางพาราอย่างอย่างอ่าลองดูครับกำลังออกดอกอย่างนี้นี่
กำลัง
มีมีมีกี่ไร่ของคุณโด่งตรงแปลงนี้มีกี่ไร่
ผัดใบครับผัดใบ แปลงนี้สามสิบไร่ครับ
แปลงนี้สามสิบไร่ตอนนี้สภาพนี้เรายังไม่ได้กรีดใช่ไหม
ครับ ยังครับยังต้องรอฝนตกก่อน
อ๋อแล้วแล้วนี่ปิดมานานยัง
ได้สองสัปดาห์แล้วครับ
อ๋อก็คือสภาพแถวนี้คือเราก็ต้องหยุดเหมือนกันไม่มีรายได้
หยุดครับ
อ๋อไม่มีรายได้ปัญหาที่เจอ ปัญหาของการทำเกษตรดีกว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
ภัยแล้งครับ
แล้งหนักๆเลยเหรอปีนี้
หนักมาก
เหรอ
ครับ
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังเลยคำว่าหนักมากนี่คือยังไง
ไม่มีฝนเลยตั้งแต่ประมาณพฤศจิกา
เลอ
ไม่มีฝนเลย
แทบไม่ได้ฝนเลย
ไม่ได้ฝนเลย
โอ้โห แล้วแล้วน้ำเรามีการสมมติในสวนเราหรือในอะไรของเรานี่เรามีการเก็บกักน้ำหรือมีอะไรยังไงบ้างไหมหรือใช้น้ำอย่างไร
มีคลองธรรมชาติครับ
มีคลองธรรมชาติ
ครับก็ก็
แห้งไหม
แห้งแบ่งกันใช้ก็แห้ง
แห้ง
แห้ง
อ๋อแล้วนี่อ่ะถึงถึงหน้าเราตรงนี้ตรงนี้นี่เป็นสระที่ขุดไว้ใช้
ครับ
อ่ะลองดูหน่อยสิอันนี้ก็ดูสภาพ ก็จะแห้งแล้ว นี่
แค่แค่มีนาก็จะแห้งแล้วยังไม่ถึงเมษาเลย
นี่นะ เกือบเกือบทุกปีก็จะต้องแห้งอย่างนี้ใช่ไหม
ยังครับปกติยังไม่ถึงขนาดนี้
นะปีนี้หนักเลย
นี่หนักเลย
อ๋อ
แห้งมาก
โอ้โห อันนี้ไว้กินไว้ใช้หรือว่าเป็นเป็นน้ำอาบเป็นน้ำอะไร
เลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลา
อ๋อแต่ก็ แทบจะเห็นหลังปลาแล้วนะก็คง <laughs> แห้งบาดาลก็มีนะ
ครับบาดาลก็มี
อ๋อแถวนี้นี่นี่นี่เขาเจาะบาดาล แต่ว่าที่นี่บาดาลมันยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยที่ว่ามันเจาะได้ไม่ไม่เยอะหรือว่าไงน้ำมันออกไม่เยอะใช่ไหม
ครับแล้วแล้วแต่พื้นที่ครับของผม
เอออย่างเงี้ยเอาพื้นที่ของของโด่งเนี้ย
ของผมเจาะไป สี่สิบเมตร
อ่า
ได้แค่สี่สิบเมตร
อ่าสมมติสมมติเราอยากได้น้ำมากกว่านี้ลุงบอกว่าเฮ้ยสี่สิบเมตรไม่พอเอาแปดสิบเมตรหรือไม่เกี่ยวมันไม่ได้น้ำหรอกถ้าเกิดลึกไป
ไม่ ไม่ได้น้ำ
คือมันจะเจอตาน้ำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
เจอตาน้ำใช่ครับ
สภาพพื้นที่ อ๋อเข้าใจแล้ว
ของของที่คนเข้ามาขุดเขาว่า
อ่า
ถ้าลึกประมาณนี้น้ำก็ได้ประมาณนี้ก็จะประมาณนี้
ไม่ได้มากกว่านี้
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะขุดมากไปกว่านี้ก็ได้ประมาณนี้เพราะตาน้ำมีแค่นั้นใช่ครับ
คือแล้วแต่พื้นที่ พื้นที่นี้แสดงว่าได้แค่สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตร
แล้วท่อที่ออกมานี่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งนิ้วครับนิ้วเดียว
นิ้ว โอ้ สมมติเอาสี่นิ้ว สมมติสมมติได้ไหมหรือก็ได้
ได้ฮะ
อ๋อแต่มันก็แพงอะดิ
ตรงนี้สี่นิ้วแต่ออกสูบได้นิ้วเดียว
อ๋อเจาะเจาะสี่นิ้ว
ครับ หน้าหน้าสี่
หน้าสี่
ครับ
แต่เราเอาท่อที่น้ำจะออกอะ คือน้ำมันไม่เยอะใช่ไหมนี่คำคำที่ลุงอยากจะเรียนรู้
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เออสมมติสมมติลุงบอกว่ามีหน้าสี่ลุงก็เอาหน้าสี่เลยมันไม่ได้เพราะน้ำมันไม่มีให้พอ
ไม่เยอะ
น้ำไม่เยอะในแต่ละพื้นที่มันเป็นอย่างนี้อ๋อกบินบุรีนั่นเป็นแบบนี้เนาะ อ๋อแต่สภาพนี้ก็นี่ดงอยู่ตรงนี้มาถามเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกี่ปียี่สิบปีสิบปีถึงไหมนี่
สิบสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีปีนี้นี่ถือว่าเป็นหนักๆเลยไหม
หนักมากปีนี้หนักมาก
เรื่องของความแล้ง
ครับ ความร้อนร้อนร้อนจัดเลย
อ่าอ่าทีนี้สวนไผ่เราก็ก็สภาพย้อนย้อนมาดีกว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะร้อนแล้ว <laughs> ทีนี้ของดงเองนี่มีปลูกไผ่อะไรกันบ้างที่ที่มีปลูกไผ่อ่าเราย้อนมาดีเรื่องไผ่หน่อย
ปลูกซังหม่นกับกิมซุ่งครับ
อ่ากิมซุ่งปัจจุบันนี้ก็คือได้ตัดหน่อไหมหรือไม่ได้ปล่อยปล่อยไปเลยไม่ได้ทำอะไรแล้วมั้ง
ก็ตัดหน่อบ้างครับ
ตัดไว้กิน
ตัดไว้กิน
ไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
ส่วนสังมนทุกปีก็จะมีขายเง่าได้ แต่ปีนี้เจอปัญหาอะไรบ้างเอาเล่าให้ฟังหน่อย
ความแล้งมาไว
อ่าและต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเลยแล้วแล้วเผาแบบใบไม่เหลือเลยทิ้งใบเลย
คือแล้งหนัก
แล้งหนักเลย
ทำให้ไผ่แทบจะไม่คือเอางี้ดีกว่าเอาวันนี้ก่อนผลผลิตนี่ตีว่าเคยขายกันปีหนึ่งพันกว่าเง่า
พันกว่าเง่า
ปีนี้เหลือตีคร่าวๆหยาบๆครึ่งหนึ่ง จริงๆจริงๆเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเหลือแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าพันเง่าเลยประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่ได้
ตายไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตายไปสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างที่ที่พูดได้ว่ากังวลคือแม่มันจะรอดหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่แม่ในแปลง
แม่ในแปลงก็ยังนี่คือปัญหาของเกษตรกร นะจะทำยังไง จะแก้ปัญหาอะไรอ่ะลองเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเราเจออย่างนี้โด่งคิดว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร
ถ้าไม่เจาะน้ำบาดาลก็ต้องรอฝนฟ้าอากาศอย่างเดียว
รอฝนมา อ๋อ
บาดาลก็ยังเสี่ยงว่าจะมีน้ำพอหรือเปล่า
เพราะว่าแหล่งนี้มันน้ำมันไม่เยอะ
ใช่
เราลงทุนอย่างโด่งก็คืออาจจะเพิ่มบ่อ หลายๆจุด
เพิ่มเพิ่มจุดบาดาล
อ่าเพิ่มจุดหลายๆจุดนี่คือวิธีการที่ถูกต้องทีนี้อ่ะอยากจะถามหน่อยอย่างที่ว่าเจาะหน้าสี่แล้วเราได้น้ำหนึ่งนิ้วเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมสามหมื่นห้าหมื่นได้ไหม
สามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันรวมค่าปั๊มด้วยหรือค่าเจาะด้วยอะไร
ค่าเจาะสองหมื่นห้าค่าปั๊มหนึ่งหมื่น
อ่า อ๋อก็สามหมื่นห้าต่อบอ
ครับเขาเหมาไปสามหมื่นห้าต่อบ่อ
ต่อบอ
น้ำน้ำขึ้นถึงจ่ายตังค์
น้ำขึ้นแล้วแล้วเขาระบุไหมว่าน้ำเราจะได้อ่าชั่วโมงหนึ่งกี่คิวอะไรนี่มีระบุกันอย่างนี้ไหม
ไม่
เลย
เขาบอกว่าใช้ได้กลางๆก็สูบได้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ต้องต้องลองเองเพราะว่าเจาะแล้วเขาจะให้เปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งไหลต่อเนื่องถ้าแห้งเขาจะจะมาล้างให้เขามีแบบสัญญาปีหนึ่งดูแลเรา
อ๋อ อ่า เลย อ
เครื่อืงมีปัญหาหรืออะไรมีปัญหาก็จะดูแลเราเราใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็
ม ลดน้ำบ้าง
ทำผัก ครับ
แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถึงช่วงนี้ก็เลยดูท่าทางคืออัดแรงๆมากไม่ได้น้ำ
ไม่ได้ฮะ
เลย
ต้องเพราะเพราะว่าเขาเขาไหลจากดินออกมาไม่ทันถ้าเป็นหน้าหน้าฝนเขาจะดันขึ้นมา
อ๋อ เออ
ฝนตกน้ำในดินเยอะเขาจะดันขึ้นมาเยอะ
แต่ตอนนี้น้ำไม่พอแล้ว
ครับต้องหย่อนท่อลงไปอีก
โอ้โหทำยังไงเนาะนี่คือสภาพของแถวแถวกาบินบุรีแล้วปัญหาอย่างอื่นเช่นมีแย้เยอะหรือมีไก่ป่าเยอะหรือมีอะไรมาอีกตอนนี้
ช้างครับ
<laughs> ลุงอะรู้ลุงแกล้งพูดเรื่องอื่นอ๋อปัญหาเรื่องช้างอีกเหรอ
ช้างป่า
เป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยดิปัญหาที่เจออยู่ตรงนี้ทุกปีมันมันมันเจอหรือว่ามันก็เจอเหมือนกันแต่มันไม่หนักขนาดนี้
เจอครับแต่ไม่แต่ไม่ไม่เยอะปริมาณน้อย
อ่า
แล้วไม่ไม่รบกวนไม่มาสร้างความไอความเสียหายให้กับสวน
อ่า อ่า
ครับแต่ปีนี้ทั้งสามสี่เดือนแล้วครับมาตลอด
มันมากี่ตัวสองตัวสามตัว
เป็นร้อยเป็นร้อยตัว
เป็นร้อยตัวเลยนะ
เป็นร้อยตัวเป็นร้อยเชือก
โอ้โหหาทาง
ป้องกันตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองป้องกันตัวเองทำไงนะคือเมื่อกี้ฟังมาจากที่ว่าเขาเรียกหลังไมค์ถามแล้วใช้วิธีอะไรที่ที่เขาท่าดีคือจุดไฟเหรอ
จุดไฟครับก่อไฟก่อกองไฟ
ก่อไฟอันนี้ได้ความรู้แบบนี้มาจากไหนหรือว่าเขา
อาสา
เขาสอนเรา
อาสา อาสาป้องกันป่าพวกอาสา
อ๋อเขาแนะนำ
เขาเขาเขาแนะนำมาว่าวิธีวิธีรับมือกับช้างป่า
ว่าต้องทำอย่างนี้ อ๋อก่อไฟ
ในตอนกลางคืนครับก่อไฟ
อ่าให้ห่างกันขนาดไหนต่อกองต่อกองต่อกองเนี่ย
ถ้าถ้าเป็นสวนประมาณยี่สิบสามสิบไร่ก็กองประมาณสามสี่กองครับแต่ตามมุม
อ๋อให้แล้วห้ามดับเลย
ตามมุมป่า ห้ามดับขอให้ติดไว้ให้ลุกตลอด
แต่เราต้องต่อกลางคืน
กองคืน
โอ้โหแล้วหน้าแรงๆมันไม่อันตรายแย่เหรอหรือว่า
ก็ต้องดูแลตัวเอง
ไม่ว่าหมายความว่าอันตรายจากไฟไหม้ป่าเรากลัวอย่างนี้ด้วยถูกไหม
ป้องกัน ครับกลางคืนก็จะลมเบาหน่อย
เออ อ๋อ
ลมเบาหน่อยถ้าเป็นกลางวันไม่ได้
ไม่ได้ห้ามเลย
กลางวันเราจุดปั๊บเข้าปุ๊บเลย
เออนะอ๋อแสดงว่ามันก็ต้องหนึ่งเรื่องเรื่องช้างเราก็ต้องระวังนะเรื่องไฟป่าที่เราไปจุดก็ต้องระวังโอ้สารพัดอย่างเลยแต่เรายังไงเราก็ยังต้องสู้กับมันต่อไปนะคงไม่มีใครคิดเออฉันขายสวนทิ้งมันก็ต้องอยู่กับอาชีพนี้ให้ได้
ต่อไปจะเป็นปัญหาหนักกว่านี้เยอะ
ใช่ไหม เนอะ
ดูแลตัวเองอย่างเดียว
อืมภาครัฐจะช่วยอะไรได้บ้างเรื่องเรื่องของช้างนี่
ก็เห็นเขาเยียวยาเขาว่าเขาเยียวยาไร่ไอ้ตันละพันหรือไร่ไร่ละพันไม่รู้อ้อย
อ้อย
อ้อยนะครับอย่างอื่นเขาเขาไม่ได้ช่วย
เหรอ
<laughs> ครับ
มันเข้ามานี่คือมันมาหาอาหารหรือยังไง
มาหาอาหาร
เหรอ อืมมีการผลักดันกลับก็แอบนอนอยู่ในนี้ก็มี
มีไม่กลับ
ไม่กลับเลย
ไล่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาอีก
วนเวียนอยู่นี้
วนเวียนอยู่นี่ตลอดกลางวันก็เดิน
เหรอ
กลางวันก็เดิน
แล้วข่าวว่าแถวๆนี้มีใครโดนทำร้ายไหมหรือว่ายังไม่เจอ
มีแล้วครับ มีแล้ว
นะ
ทางหมู่บ้านข้างนอกมีแล้ว
คือเผลอพูดง่ายอะ
เผลอ
เผลอไม่เห็นตัวมันมาค่อยๆย่องมาเลย
เพราะทุกคนไม่ไม่ได้รู้ว่าวิธีป้องกันเป็นยังไง
อ๋อ
หาปลาหาหนูหาอะไรก็ไม่
คนนอกพื้นที่ด้วยมั้ง หรือว่า
คนคนในพื้นที่ครับแต่แต่ไม่เคยเจอช้าง
อ๋อไม่รู้วิธีป้องกัน
ไม่มีความรู้ครับ
ไม่มีวิธีรับมือ
ครับ
นี่คือปัญหาที่เจอนอกเหนือจากภัยแล้ง นะฟังแล้วก็อย่าร้องไห้นะ <laughs> สู้กันต่อไป อย่าน้ำตาไหลนะเพราะว่าโอ้โหกูเจอปัญหาสารพัดรัสเซียรบกันกูก็แย่อยู่แล้วนะ <laughs> แย่อยู่แล้วนะยังจะมาเจอแรงอีกยังจะมาเจอช้างอีกโอ้โห ยังมาเจอเมียบ่นไม่มีไม่มีนะเรื่องเมียบ่นไม่มี <laughs> โอเคเนาะอันนี้ก็ลุงกรมก็ให้กำลังใจว่าสู้ต่อไปนะเย้ <laughs> อ้าวลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์กระโดงไม่มีอะไรฝากนะสู้ต่อไปนะอ้าว
สู้ๆครับสู้ๆ
สู้ๆต่อไปครับขอบพระคุณครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ